ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดซูเปอร์คาร์จากอิตาลีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ Lamborghini Gallardo LP560-4 รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่รวมความดิบความหรูและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังและศิลปะบนท้องถนนในเวลาเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย 2026 Gallardo LP560-4 ยังคงเอกลักษณ์ของ Lamborghini เอาไว้อย่างครบถ้วนเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เฉียบคมและดุดันกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นคมที่รับกับชุดกันชนทรงใหม่ซึ่งออกแบบให้เพิ่มแรงกดขณะขับด้วยความเร็วสูง ไฟหน้าเลดแบบ Y-shape Signature ของ Lamborghini ถูกพัฒนาให้สว่างและคมชัดยิ่งขึ้น ส่วนกระจังหน้าและช่องดักอากาศมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ V10 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่โค้งรับกับอากาศแบบไดนามิก ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมให้ตัวรถดูสปอร์ตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทรงบางแนวนอน พร้อมท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ตรงกลาง กันชนหลังถูกออกแบบให้ช่วยเพิ่มแรงกดและลดแรงต้านอากาศขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์เต็มรูปแบบทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังช่วยในเรื่องสมรรถนะได้จริง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ภายในของ Gallardo 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุระดับซูเปอร์คาร์แท้ เช่นอัลกันตาราหนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์ พวงมาลัยแบบ flat bottom หุ้มหนังอัลกันตาราพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ อย่างครบครัน จอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ Full HD รองรับระบบ Lamborghini Infotainment รุ่นล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ iOS และ Android เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับและรองรับสรีระของผู้ขับได้อย่างดี แม้ในขณะขับด้วยความเร็วสูงระบบเสียงจาก Bang & Olufsen ถูกติดตั้งมาเพื่อมอบประสบการณ์เสียงระดับพรีเมียม ขณะที่ระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ อีกทั้งยังมี Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้มากกว่า 30 เฉดสร้างบรรยากาศที่หรูหราและเร้าใจในทุกการขับขี่ ในส่วนของสมรรถนะ Lamborghini Gallardo LP 560-4 ปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V10 ขนาด 5.2 ลิตรแบบ Naturally Aspirated แต่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้รีดพลังสูงสุดได้ถึง 580 แรงม้าและแรงบิด 550 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ Dual Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิม การขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ All Wheel Drive มาพร้อมระบบควบคุมแรงบิดแบบอัจฉริยะ ที่สามารถกระจายกำลังได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียง 3.2 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าแรงสะใจในระดับซูเปอร์คาร์แท้ ระบบการสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ถูกปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับทั้งถนนเมืองและสนามแข่ง ในโหมด Strada รถจะให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ทั่วไป ส่วนโหมด Corsa จะปรับช่วงล่างให้แข็งและตอบสนองอย่างแม่นยำสำหรับการขับแบบเต็มสมรรถนะ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESC และ Traction Control ที่ปรับได้หลายระดับช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกสไตล์การขับได้ตามใจชอบ ตั้งแต่โหมดสบายไปจนถึงโหมดแข่งเต็มพิกัด อีกจุดที่ Lamborghini ให้ความสำคัญคือเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย รถคันนี้มาพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์ ตรวจจับรอบทิศทางระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเส้นทาง และควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางไกลสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Lamborghini Gallardo LP 560-4 รุ่นปี 2026 เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 22 ล้านถึง 25 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือก ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและชื่อเสียงของแบรนด์กระทิงดุรุ่นนี้ Lamborghini Gallardo LP 560-4 รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงรถที่สวยและแรงเท่านั้น แต่มันคือผลงานศิลปะที่หลอมรวมเทคโนโลยี ความหรูหราและความเร้าใจเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่รักในความเร็ว รักในเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V10 และต้องการความเป็นเอกลักษณ์เหนือใครบนท้องถนน และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ 2026 Lamborghini Gallardo LP 560-4 จากช่อง Auto Verse Pro หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ